สบายดี
สบายดี
หลังจากกินข้าวมาแล้วนะคะ คุณหนูมะนาวก็จะผ่อนคลายนะคะ เราจะนวดหัวนวดตัวนะคะ ผุนอู้เพิ่นเคิมเพิ่นเยอะเพิ่นอู้มีแห้งบ่ลูก
มีแฮง
อืมนะคะ มาอยู่นี่เนี่ยเป็นคุณหนูนะคะ อยู่บ้านน่ะเป็นหยังลูก อยู่บ้านน่ะเป็นแนวใด คือกันอยู่บ่
อยู่นี่บ่ได้ดามโช
อืม
ก็บ่แล้วก็บ่แล่นหนีพร้อมเนาะอย่าแล่นหนีเด้อ
อิสระวันทูคอ หลังจากที่นวดตัวเสร็จก็ขอลาเรียนเชิญอ่าคุณหนูมะนาวสระผมขึ้นเตียงเขียงสระนะคะลูก โอเคบอ
โอเค
<laughs> อ่านะคะ อยู่นี่มีความสุขหลายนะคะ กินหมูกระทะ หลังจากกินหมูกระทะเสร็จนะคะ คุณหนูมะนาวก็มานวดตัวนวดหัวนะคะ นวดหัวเสร็จทำอะไรต่อนะคะ
นอน
อ้าวสิสระผมบ่แม่นบ่
แต่งหน้า
สระผมสระผม
ไปสระผมเนาะ
อื มรังแคนั่นรังแคนั่นมื้อนี้สิกำจัดรังแคให้เจ้า
ตู้เย็นที่พี่นาที่โบเคียเนี่ยมันกินไร
แต่ว่าผมละ
ยยังไม่เคลียร์เลยพรุ่งนี้ก่อน
ดกดกมาก
พุ่น
ล่างแล้วบ่
ฮะ
ล่างแล้วบ่
อะไร
ตู้เย็นเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน
น้ำพงน้ำแข็งล่างน้ำข้าวแล้วแต่ทานแล้วดิ เดือดสุด
อืมบักที่เราบอกขึ้นชั่วโมงหนึ่งสองปัญหา
เข้าไป
ไว้คลิปอยู่เพิ่นใจห้อนดอก
ใจเย็นนะ ต้องใจเย็นๆนะคะ
บอกว่าพูดถึงตู้สิ
ใช่ไหมคะน้องมะนาวคะ
ใช่
โอ้ยพูดไทยแล้วค่ะล่าสุดใช่
ใช่
มีข้ามีขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้เราคือหอดเมียเราเลย
ใช่ค่ะ
เห็นบอน่ะ
เราคือหอดเมียเรา
น่ารักตะมุตะมิโอ้ยคักอีหลี
ขึ้นฮอดเด้อ
ฮะ
บอกขึ้นฮอดเด้อ
ฮะ
พอถึงตู้สิบตู้สิบไปพี่จีน่าที่หนูสั่งพี่อะ
ฮะ มีอะไรบ้าง
โคโลนอะของหนูตรงไหนอะไร
เอาไปหรือยัง
ยังไม่ได้เอาเลยเอามา
เอากลิ่นนี้หอม
อุดดุงซอยเมจิน่ากิฟฟารีนเนาะ
หอมมาก หอมจึ้ง
เดี๋ยวจะไหลเงินกันเด้ออันนี้ของหนูหนูจะเอามาไว้กระเป๋า จะได้ไม่หลงทาง
เท้าแตกเอาหรือยัง
โอ้จะเสียใจตอนนี้มาขึ้นอ่อนแล้วไปเหี่ยวจ้ะเอามาซื้อเป็นเนาะตัวเนาะ
บ่มีแหละ
มันยัง
โอ้ไม่
เออใช่นั่นแหละดำมือสองมือ
เป็นจั่งใดลูก คักบ่ อื
มีแต่จะนอน
ม ฮะ
ซื้อสบู่ยังตัวซิด
เดี๋ยวเบิ่งมีแต่จะนอน
ตัวซิดมาทานน่ะแม่เด้
ยางไม่กินได้เนาะ
เอายังบ่ได้กินเออได้หาลืมเลย
ยังบ่ได้กินยายังบ่ได้กินยาก็ยังนอนแล้ว
ตายคือลืมเอาลงมาไปเอาก็ได้กินหมดแต่ว่า
อืมแม่จีน่าสระผมให้เด้อนี่เด้อ
นั่งแค่หลายเลย
กำลังกำลังสิ อั่น จะสระหัวให้วันนี้นะ
มาเบิ่งแม่พี่ที่หน้าภาพมาหมุนแต่คิดเลยบ่ถ่ายนะ
คุณหนูมะนาวนะคะ อ่า เราก็ดูแลคุณหนูมะนาวนะคะ เป็นลูกท่านทูตกลับจาก อ่า นะคะ ที่ไหนคะลูก นะคะ กลับจากวังบ้านโคกนะคะ
แดงคก
กลับมาแล้วก็ต้องแบบเป็นคุณหนูมะนาวนะคะ สระหัวสระหางพวกนั้น มุนเบิดหัวกะอาบน้ำวันละคุเพราะว่า วันนี้ใช้แปรงสีฟันของอะไรคะ ใช้แปรงสีฟันของอะไรดีไหม
ดี
ของอะไรคะที่พาไปน่ะ
ที่ไป
มีจิยังเขาบอกเป็น
ฮะ กิฟฟรีน
ยิพีน
เจ้าบ่เป็น
ฮะ
ยิพีน
จิฟฟารี
กิฟฟารีน
ยิพีน
กิฟฟารีน
จิฟฟารี
กิฟฟารีน
เจ้าคือฝรั่งเนาะ
เจ้าคือฝรั่ง
ฮะ
เจ้าคือฝรั่งเหรอ
เจ้าคือฝรั่ง
กิฟฟารีนว่าสิ
จิฟฟารีน
กิฟ
ยิพีน
กิฟฟารีน
ยิพีน
นั่น ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
เนี่ยละเม็ดเนาะเอาเนี่ยละเม็ดเอาเดี๋ยวสิลืม
ลาสเห็นไหม ได้เวลานะคะ ได้เวลาอัน ยาแรงค่ะ เขาเรียกยาแรง
อ้าวได้เวลากินยาแล้ว
กินยา
รับประทาน
พรุ่งนี้ก็
แล้ว
ยา
ไปหาแม่เด้อ
เอา
ร้านนวดจำได้ไหม
ทำได้
อืมอืมแล้วเดินไปเลย
อย่าสุบอกเราผลิตเราบังผลิตเองตัว
นวดนวดแขนพะนวดอีกแน่
เพิ่นจะร่วมอยู่ดิเพิ่นจะรับดิต้องคำต้องคำไว้เออ
เอาแก้ฮะนะ
เออ
เออเออคำไว้
แก้นะ
เดี๋ยวแกหาพี่จีน่าแกะสิแม่ไปแกะอย่างละเม็ดไป
โอ้ย ได้ค่ะ คุณหนูมะนาว ล่าสุดคุณหนูมะนาวเป็นง่อยค่ะ ต้องให้แม่จีน่าแกะยาแล้วนะคะ โอ้ย ตายโลดบัดนี้ ได้ค่ะ คุณเชิญ คุณหนูมะนาวนะคะ รับการนวดนะคะ จากหมอนวดชื่อดังมุกดาหารนะคะ โอเคบ่ลูก
โอเค
โอ้ มือตาเมาเมานะ
เพิ่นจะนอน
อืม
มีแห้งแล้วก็จะนอนได้บัดนี้
สระยาแรงเจ้านะ
เอามาอีกมีตัวอยากนอนแห้งนะ
อืมแล้วเพิ่นจะนอนแห้ง
บ่เป็นหยังเจ้ากินตัวเจ้าก็นอนอยู่ข่อยมันติ
อืม
กินสามอย่างเจ้าก็รับอยู่เจ้ามือบันโคกเจ้าบ่รับเจ้ากินน้อยก็บ่รับ
นับคือกัน
อืม
ตอนแรกนะกินเบิร์ดทุกอันบ่แม่นบ่ ตอนเย็นกินทุกอันบ่แม่นบ่ ตอนแรกกินทั้ง
โอ้สองสี่สอง
ฮะ
สี่สอง
อันนี้ก็ก่อนนอน เดี๋ยวแม่จีน่าก็จะเก็บยาหนูไว้จะสามชุด เมื่อใดแม่จีน่าเมื่อยก็จะกินยาคือเจ้า
กินแล้วแล้ว
<laughs> ฮะ
กินเด้อกินเด้อ
กินเด้อว่าซั่น
เมื่อใดแม่จีน่า
นอนหลับดีๆเสีย
เหนื่อยก็จะกินแล้วก็นอน
กินเด้อกินเด้อว่าซั่นนะ
นอน แต่ว่าจะติดป้ายหน้าร้านไว้ วันนี้กินยามะนาว เผื่อเอาเขาบตื่นเขาจะได้ทุบกระจกเขามาเอา
จะเป็นหมูมาหน้าเลยวันนี้นอนแกงกัน
เออ วันไหนไม่ได้พักผ่อนแบบนอนไม่หลับหลายๆวันก็สิกินแล้ว
ผมเพิ่นลงอยู่
อืมศีรษะขาเอาผ้าไปตากด้วยป่ะนี่จะปั่นผ้าให้น่ะเอาผ้าไป
ถามแน่
ปั่นได้ใส่ถุงมานุ่ม
ตากปั่นแล้ว
กล่องยาพิมพ์รถเต็มตัวเห็น
เลยบ่
ฮะ
อยู่บ่
น้ำยาได้น้ำยาใช่ได้
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปั่นให้ใหม่เสื้อผ้าจะอู้ย
น้ำเจาะไว้ค่ะ
ผมนี่กระซ่าให้แน่
เจาะ
ฮะหัวกระจะสาให้
จอกจอกว่าซั่นจอกจอกแก้ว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 กินน้ำจับให้เลยบ่
บอบอเดี๋ยวเอาแก้วให้ก่อนเอามันคือหลงกันนะลูกจากอัน
อิหยังเนาะบาดนี้
มันคือมีถุงเดียวอ๋อมีสอง
จะไปจะมาเป็นยาลงเม็ดโอ้ลงลงห่อยากินได้บัดนี้
ไม่ไม่ลงอันนี้ใส่นี่ไว้บอยาเพิ่นนะ
โอนหมอทานหมอผู้ค้ำอยู่สวรรค์น่ะ
เออ อันนั้น
แต่ยายคนตายได้แล้วเฒ่าได้
กู้ซื้อไอ้นะอยู่นอกตากอยู่ซิมดำเสีย
แต่ไปกินแต่ตาย
กินแล้วตาย
แลนด์เนี่ย
กินแต่ตาย
มันแห้งมีตัวเดียวคอยคอยคอยตากในเปียก
ยาอีหยัง
แต่ยาพิษพิษกับอายุพิษกับโตคน
อย่างนี้บ่
โอ้
เจ้าเห็นอยู่บ่กล่องยาข่อยแถวหานแถวโตมืออื่นเบิ่ง
เราปวดคนแรงเลย
อืม
เห็นเด้อยาซิมรถแถวโต๊ะคอมหั่นนะอย่ามันเหี่ยคันเหี่ยแปลว่า
มากูด เอากินในเพิ่นในของต้อนเนี่ย
เสียดายเงินเลยหากซื้อพันบาทว่าสิกินหากสิกินบ่ให้กิน
อะไรมันคืออะไรคะ
เพิ่นเอาของมาต้อนนะนี่ของต้อนจากน้องมานะ
เด็ดสัก แถวแถวบ่อนนอนหาไปหาดู
เท่าแน่
แถวอันน่ะแถวบ่อนนอนแถวบ่อนข่อยนอนไปหาดูแถวโต๊ะมันเป็นยาพิมพ์รถดอก
อันนี้ก็สิคูเบิดอยู่
ฮะ
กล่องบ่ใหญ่เป็นสักกะปั้นนี่ไปหาแถวบ่อนนอนแถวโต๊ะโทรทัศน์ข้างนอกหั้นนะ
อะไรนี่
เอียง
อย่ามันตกแถวน่ะ
ของต้อน
ของต้อนโอ้อันนี้พอกินได้แต่ว่าอันนี้กินบ่ได้นั่น
พอยังมันเหี่ยหาไปหาเปิดหาบ่อนนอนให้แหน่
อืม
อืม
อ่ะ
ก็แถวโต๊ะโทรทัศน์นำหาไว้ไปหาก่อน
โอ้ยอันนี้คืออยู่
น้องอัน
เสียดายเด้
มะนาวนะคะ
ซื้อตั้งว่า
มะนาวรักคุณแม่จีน่ามากนะคะแล้วก็เอาหารสคำอ้วนมาให้แม่จีน่านะคะ
ยันว่าเห็นถามซื้อซื้อพร้อมกันมื้อไหนเห็นบ่เห็นซ้ำ
ไม่มาข่าว
มะนาวน่ะรักแม่จีน่ามากเอามาเอาอาหารรสคำอ้วนมาฝากนะคะ
เอออ้ว
อ่ารสมะขามอ้วนในมะขามกินหนึ่งเม็ดนะคะอยู่ได้ครึ่งวันนะคะเพราะว่าเคี้ยวความมันจะละลายนะอาหารรสขบวน
ทุกเรื่องเงียบเนาะคนกับปิดไปแล้วเนาะ
อืม
เงียบดีเลย
แม่น
ไปนอนกันเด้อ
กินให้เพิ่นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มะขามนะคะ อาหารรสขบวนบ่อันเนี้ยมาฝากเนาะ
เดี๋ยวอยู่ห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งเม็ดนะคะกินอยู่ครึ่งวันค่ะ
เอ้ยจีน่าเดี๋ยวผมไปนอนโรงแรมก็ได้
ค่ะเจอกันพรุ่งนี้ใช้อาหารของฝากนะ
เดี๋ยวไม่เปลี่ยนสายเดี๋ยว
อืมนมมาอีกแล้วคุณนะ
ก็
แม่จะกลับแล้วนะมื้ออื่นค่อยไปเล่นน้ำเด้อ
เออ
จำร้านได้อยู่ตัวเพราะว่าคนอยู่ร้านเพิ่นว่าอย่าไปโดนเด้อ
จำได้ว่าลูกค้าเยอะไหมวันนี้
ได้ผู้ละคน
อืมใช่อยู่จ้ะ
ได้สอง
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปนวดนำเด้อ
จ้าจ้าไปเด้อค่ะไปเด้อ
อ้าว
เนี่ย พรุ่งนี้เช้าได้ไหม เตรียมหรือยัง
ได้ ฮะ
เตรียมเสร็จไว้แล้วใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวได้โทรหาให้แป๊บนึง ลืม
โทรโทรถามขอเบอร์โทรแกโทรหาแกให้หน่อย
อ่าอ่า ได้ได้อ่ะ
เดี๋ยวหนูจะได้
โอเคสบายดีหน่อยลูก
สบายดี
สบายดีเตรียมตัวทำอะไรต่อไปนี้น่ะ
สระผม
จ้ะ เตรียมตัวขึ้นเขียงนะลูกนะ จะทำให้มะนาวสวยเหมือนเดิมนะคะ เริ่มนะคะ นวดตัวนะคะสระผมจ้า เตรียมตัวสวยนะคะลูก